สวัสดีครับ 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 บ่าวนึกพามาเที่ยวสนามบินครับผม ที่สนามบินอินชอนนะครับ นี่ ครับผมนี่เป็นบรรยากาศภายในสนามบินนะครับ คนเยอะมากเลยครับผมสนามบินอินชอน เป็นสนามบินบินออกได้ทุก ประเทศ ทั้งทวีปยุโรปและทวีปเอเชียนะครับ นี่ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ในสนามบินนะครับเด้อ มีตู้ เอ ที เอ็ม นี่ครับผม บรรยากาศ ในสนามบินสวยมากครับผม นี่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ บรรยากาศครับผม บรรยากาศในสนามบินครับ ที่สนามบินนานาชาติอินชอนนะครับก็จะมีโชว์รูมรถมาขายด้วยนะครับ นี่ครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ เดี๋ยว ได้ เบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ บรรยากาศรอบๆนะครับ เบิ่งครับครับผม สวยมากครับพี่น้อง นี่ครับ สวยมากครับผม นี่เป็นสนามบิน ที่ ที่สามารถบินออกทั้งทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย ที่ใหญ่ที่สุดในในเอ่อในอินชอนนะครับ เป็นสนามบินเดียวที่บินออกต่างประเทศนะครับจะมีสองสนามบินด้วยกันนะครับผม นี่ครับมาส่งพี่ชาย พี่ชายกลับบ้านนะครับผม ชายเดินทางกลับบ้าน สวยงามมากครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อ ผ้าเบิ่ง สวยงามมากครับ เดี๋ยวรับแป๊บหนึ่งเลยถ่ายรูป สวยครับพี่น้อง เรื่องบรรยากาศรถ ครับผม ไปพลอยแม่มาเบิ่งสนามบินนานาชาติอินชอนครับผม สวยงามครับพี่น้อง เพิ่นแบบเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นแบบแบบ อลังการแบบเนียบ แบบทันสมัยนะครับผม ว่าจะเป็นระบบบันไดเลื่อน ระบบลิฟต์ ตามที่จริงไม่ได้ใหญ่เท่าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราใหญ่กว่า ครับผม ครับ คลิปหน้าจังใด สมนึกบ่าวอุดรมี สวยๆงามๆสิมานำเสนอให้เบิ่งอีกเด้อครับ เด้อสวัสดีเด้อครับ พี่น้องครับผม